สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่เลยครับสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานครับซึ่งเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กตั้งอยู่ที่รามอินทราซอย 5 และที่สำคัญเนี่ยเข้าชมฟรีด้วยครับคุณผู้ชม อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าที่มาที่ไปของที่นี่เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยครับ คนไทยหัวใจไม่ท้อไปครับ สวัสดีครับ คุณอาพิสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับ และที่อยู่ข้างๆผมนะครับก็คือคุณพิสิษฐ์ ณ พัทลุง ประธานมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับ และที่สำคัญเป็นเจ้าของที่นี่ด้วยครับสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานครับ เดี๋ยวคุณอาไอที่อยู่ข้างๆผมนี่คือไม่กัดใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องห่วง
มันคืออะไรอะครับ
นี่คือลูกลิงกระรอกนะครับเป็นลิงของอเมริกาใต้ที่มีชุกชุมเยอะมาก
ครับ
นะครับก็เราเลี้ยงอยู่ที่นี่นานแล้วทีนี้แม่เขาเนี่ยตัวเมียที่ออกลูกมา3รอบแล้วแต่ไม่มีนมให้ลูกกินเราต้องเอาลูกเขามาเลี้ยงทุกตัว
แสดงว่าพ่อแม่เขาอยู่ที่นี่เลยครับ
นะครับ พ่อแม่อยู่ข้างหลังคุณนั่นแหละ
อ๋ออยู่บริเวณนี้ครับ
นะ เราก็ต้องเอามาเลี้ยงแทนแม่เขาเพราะแม่เขาไม่มีนมก็เหมือนในธรรมชาติถ้าอยู่ในธรรมชาติเขาก็คงไม่รอด เพราะแม่เขาไม่มีนมเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนการคัดออกในธรรมชาติคัด
อ๋อไม่มีนม
เอาสายพันธุ์ที่แข็งแรงอะไรเงี้ย
ครับ พ่อแม่ของเขาเนี่ยคือปกติเขาจะออกลูกพันธุ์นี่เขาจะออกมาครั้งละกี่ตัวครับ
ตัวเดียวครับ
ครั้งละตัว
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเดียวครับ
คุณอาทราบเรื่องสัตว์พวกนี้มาจากไหนครับ
ผมเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆเลย
ตั้งแต่เด็กเลยอะครับ
ใช่ๆตอนที่ผมอยู่อนุบาลนะ
ครับ
คุณพ่อเป็น ปลัดจังหวัดอยู่ปทุมธานีตอนนั้นผมอายุน้อยมาก
ครับ
ไม่เคยเห็นสัตว์นอกจากเห็น สัตว์ที่เขาเอามากินน่ะ
ครับ
พวกปลาพวกกุ้งเขาซื้อมาจากตลาดอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็เห็น ลูกเต่าตัวเล็กๆหงายท้องแล้วก็คว่ำไม่ได้นอนอยู่ใต้ถุนบ้านเราเอง
ครับ
ก็ตื่นเต้นมากก็เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปจับนะ
ชอบเลยตอนนั้น
มันติดเลยนะครับไม่ว่าคุณพ่อจะย้ายไปอยู่จังหวัดไหนเราก็ไปมองหาสัตว์ไปดูงัวดูควายดูม้า
ครับ อืม
ดูตัวอะไรต่ออะไรเรื่อยๆก็ศึกษามาเรื่อย
อืม
โตขึ้นมาก็ยัง ตามดูสัตว์อยู่
ครับ
ไม่ว่าจะในธรรมชาติหรือในสวนสัตว์หรือในที่คนเลี้ยงที่ไหนมีขายสัตว์เราก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วเราเอาความรู้พวกนี้มาจากไหนครับ
ก็ต้องทั้งอ่านทั้งฟัง
ฟัง
ทั้งดูทีวี
ครับ
ทั้งไปเองนะว่าเราไปจังหวัดไหนไปประเทศไหนเราก็ไปสวนสัตว์ตอนเรียนหนังสือ
เรียนที่ไหนครับ
อยู่โรงเรียนประจำอยู่โรงเรียนประจำอยู่ตรงข้ามกับสวนสัตว์ดุสิต
เรียนประจำ ตรงข้ามเลย
และผมก็หนีโรงเรียนทุกวัน
ครับ
เข้าสวนสัตว์ดุสิตทุกวันตอนบ่ายจนกระทั่งเขาให้ผมเข้าฟรีอ่ะก็รู้จักกันกับคนเฝ้าประตูอ่ะคน
ครับ อ๋อคุณอารู้เรื่องสัตว์ขนาดนี้แสดงว่าเรียนทางด้านนี้มาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เรียนหรอกผมเรียนทางศิลปศาสตร์เพราะว่า
อ้าว
มันเป็นเหมือน งานอดิเรก
ครับ
ซึ่งทุกคนมองว่ามันเป็นอาชีพไม่ได้แต่ในเวลาเดียวกันเราไม่เคยทิ้งเรื่องสัตว์
แล้วเราเรียนศิลปศาสตร์ที่ประเทศไทยไหมครับ
มัธยมผมก็ไปเรียนที่ต่างประเทศเรียนศิลปศาสตร์ที่ต่างประเทศ
เป็นยังไงบ้างครับที่นั่น
ก็ สัตว์มีให้ดูเยอะ
เยอะ
แล้วก็มีสวนสัตว์พอดีในมหาวิทยาลัย มีสอนวิชาอนุรักษ์ ผมก็ไม่เคยได้ยินพอได้ยินว่ามันอ่านแล้วมันคอร์สที่มันมีอะไรดีใจรีบไปเรียน
ครับ
จากนั้นก็เรียนเรื่องนี้ตามมาตลอด
แล้วได้ฝึกงานอะไรไหมครับ
ที่โน่นเหรอไปสมัครขอฝึกงานอนุรักษ์แล้วเขาไม่รับเขาไม่รู้จักเราเป็นใครแล้วเป็นคนต่างประเทศด้วยต่างชาติด้วย
อ๋อ
เขาก็ไม่รับไม่รับก็ไม่เป็นไรก็พอกลับมาประเทศไทย ก็ไปมองดูว่าเอ๊ะเราอ่านหนังสือของคุณหมอบุญส่งเลขกุล
ครับ
เป็นนักอนุรักษ์เอกชนคนแรกของประเทศไทยเป็นคน้ที่ผลักดันให้เกิดอุทยานแห่งชาติ
โอ
แห่งแรกคือเขาใหญ่เราต้องรู้จักคนนี้ได้
เจอไหมครับ
เจอก็ปรากฏจะครับอยู่ใกล้ๆโรงแรมออเรียนเต็ลชื่อสหการแพทย์ท่านเป็นหมอ
ครับ
ผมก็ไปหาท่านแล้วก็ไปรู้จักท่านจากนั้นมาผมก็เป็นอาสาสมัครช่วยงานท่านมา
แล้วตอนที่คุณอาเป็นอาสาสมัครอะครับทำงานกับท่านเนี่ยตอนนั้นปีไหนอะครับ
ผมไปสมัครปี
ครับ
17แล้วก็ทำงานเป็นอาสาสมัครอยู่ประมาณ9ปี
9ปี
จากนั้นท่านคุณหมอบุญส่งท่านมีความประสงค์ที่จะก่อตั้งมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทย
อ๋อ
ผมก็ร่วมก่อตั้งกับท่าน
ครับ
แล้วก็ไปทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง
ครับ
เป็นองค์อุปถัมภกซึ่งท่านก็ทรงรับมีพระมหากรุณาธิคุณรับไว้
อืม คุณอาทำงาน อนุรักษ์ในนามมูลนิธิมากี่ปีแล้วอะครับ
ประมาณ40 ปีตั้งแต่วันก่อตั้ง
แล้วตำแหน่งอื่นๆนะครับแล้ว
อ๋อในระหว่างที่ทำงานมูลนิธิก็ทำงานอยู่บริษัท
หน้าที่อื่นๆครับ
ต่างประเทศช่วงหนึ่งก็ไปเป็นสว
ครับ
อยู่ในปี 39 ถึง
ครับ
43 แล้วก็ในช่วงเดียวกันก็เป็นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ดูแลสวนสัตว์ของรัฐบาลทั้งหมดนะครับในช่วงนั้นก็คือทำงาน3งานอยู่
ทั้งหมด แล้วสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานที่เนี่ยครับเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณอาครับ
พอเราเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์แล้วเราเกษีย
เกษียณ
ณก็เรามีสัตว์อยู่เยอะ
ครับ
เลี้ยงอยู่แล้ว มีคนเอามาให้ก็เยอะ
ครับ
แล้วกฎหมายก็บังคับว่าคุณต้องมีทะเบียนนะสัตว์ป่าที่คุณเลี้ยง
อืม
แล้วก็จดทะเบียน
ครับ
แต่การจดทะเบียนอย่างเดียวเนี่ยเขาห้ามไม่ให้คุณเอาสัตว์ไปแลกเปลี่ยนกับใครได้ยกเว้นสวนสัตว์ด้วยกันเพราะนั้นเราจึงจดทะเบียนเป็นสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานเพื่อที่จะได้แลกตัวผู้ตัวเมียเอาลูกไปแยกสายพันธุ์หรือเปลี่ยนสายพันธุ์กับสวนสัตว์อื่นได้
อืม อ๋อ ครับ
ก็เกิดเป็นสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานเมื่อปี
อืม
46 มกรา
อ๋อ อ๋อนั่นคือที่มาที่ไปของที่นี่
ครับใช่ครับ
แล้วที่เนี่ยครับมีสัตว์อะไรบ้างครับนอกจากลูกลิงกระรอกตัวนี้ครับ
คือสัตว์ที่นี่มันจะมีความหลากหลาย
หลากหลาย
ใน คุณจะเห็นว่าในน้ำก็จะมีพวกปลาสวายปลาออสการ์ปลา หลายๆอย่าง
ครับ
แล้ว ก็มีสัตว์กลางวันสัตว์กลางคืน
โอ้
สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ที่ได้รับบริจาคมามันจะหลากหลายมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานี่มันไม่ได้จบแค่นี้นะ
อืม ครับ
จำไว้นะครับทำสวนสัตว์ไม่มีคำว่าเสร็จ
ไม่มีคำว่าเสร็จ
ครับมันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยแก้ไขไปเรื่อยปรับปรุงไปตลอดเวลา
อืม
แล้วแต่สัตว์ที่คุณมี
แล้วแต่สัตว์ที่คุณมีนั้นอยากดูแล้วใช่ไหมครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างคุณอาพาไปชมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยินดีเลยครับยินดีครับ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 
ไปครับคุณผู้ชมไป
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ห้างแว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 70 ปี
คุณอาเห็นจากพื้นที่แล้วเนี่ยครับพื้นที่เท่าไหร่อะครับ
ครับ 200ตารางวาครับ
ฮะอีกทีครับ
ครับครับ 200ตารางวา
200ตารางวาโอ้โหจัดสรรปันส่วนยังไงอะครับเนี่ย
ครับครับ ก็เราต้องคิดว่าสัตว์อะไรชอบอยู่ยังไง
ครับ
นะครับเราก็จัดพื้นที่ ปัญหาของการสร้างสวนสัตว์ คุณต้องเป็นโชว์รูมของธรรมชาติ
ยังไงอะครับ
คุณต้องเหมือนกับคุณไปโชว์รูมรถยนต์ไง ทำยังไงจะให้รถดู
จำลองมาเลยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ทำไงจะให้รถยนต์ดูสวยทำไงจะให้ธรรมชาติให้สัตว์ดูสวย
ครับ
ให้เหมือนธรรมชาติจริงก็คือโชว์รูมของธรรมชาติก็คือคุณก็ต้องปลูกต้นไม้คุณต้องออกแบบว่าสัตว์ตัวไหนอยู่พื้นที่อย่างไร
ต้นไม้นี่เราปลูก
ทั้งหมด
หรือพื้นที่กับ
นี่คือนา
นี่คือนาพื้นที่เราเองเลยเหรอครับ
ที่เก่าคือ ปลูกข้าวของเรา
ของเราเอง
ปลูกข้าวมาก่อนแล้วเราก็มาปลูกต้นไม้แล้วก็สร้างสวนสัตว์
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมครับเราก็คุณจะเห็นว่า นกพวกนี้การที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันบินได้กระพือปีกได้มันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในที่จำกัด
อืม ครับ
แล้วอันไหนที่เป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวเยอะคุณจะเห็นได้ว่าลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวเยอะ
เนี่ย ใช่ครับ
คุณดูข้างบนดิ
แล้วเราทำยังไงอะครับเขาออกรูนี้ขึ้นถึงอ๋อครับ
นี่ไง ไม่ ใช่อันเดียวนะ ฝั่งโน้นมีอีกอันหนึ่ง
เชื่อมไปถึงนู้นเลยครับ
กรงเดียวกันหมดต้นไม้ต้นนู้นเห็นว่า
ครับ
มีแบบนี้อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเลี้ยงสัตว์นะคุณต้องเอาสัตว์เป็นตัวตั้ง
อ๋อ ครับ
คุณต้องให้คุณภาพชีวิตเขาให้สวัสดิภาพต่อเขา
อืม
ที่แคบไม่เป็นไรเพราะว่าคุณภาพของพื้นที่เนี่ยสำคัญกว่าปริมาณของพื้นที่เยอะมากสร้างธรรมชาติ
ครับ
เพื่อสัตว์ตัวนั้นๆให้ได้
สัตว์พวกนี้มาจากไหนอะครับ
อ๋อของผมส่วนหนึ่งเพราะผมเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่เด็ก
ของเราส่วนหนึ่ง อ๋อครับ
90% ของที่นี่เขาบริจาคมา
อ้าวทำไมอะครับ
ก็เขาเลี้ยงต่อไม่ได้เขาเบื่อบางคนตื่นเต้นกับหนังกับทีวี
นี่ มันสวยขนาดนี้ก็ยังโดน
ก็บางทีคนแยกกันบ้างครอบครัวแตกบ้างย้ายจังหวัดบ้างได้งานใหม่บ้างไปต่างประเทศบ้างค่าใช้จ่ายสู้ไม่ไหวบ้าง
อ๋อ เข้าใจแล้วอืม
สารพัดปัญหานะเพราะฉะนั้นบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงยาวแต่อย่างนกแก้วนี่มันอยู่ได้75ปี80ปี
อืม ครับโอ้โห
แล้วเขาตายไปแล้วทำไงมันก็ต้องหาที่ไปถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีสาเหตุเยอะ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นสัตว์มันก็มาจบกับคนที่เขารู้ว่า ดูแลได้อย่างบ้านผมอย่างเงี้ยมีคนเคยเอาสัตว์ใส่กล่องขว้างข้ามรั้วมา
ฮะ
กู้ภัยเอามาให้ก็มีตำรวจเอามาให้ก็มี
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีสารพัด นี่เป็นเต่าซูกาต้าเป็นเต่าของแอฟริกานะครับเป็นเต่าขนาดใหญ่เป็นที่3 ของโลก
ครับ เขากัดไหมเนี่ยครับ
ไม่กัดเต่าเรามีเยอะครับ
ครับแล้วอันนี้แล้วนี่นกอะไรอะครับคุณอา
นี่นก African Grey เก่งมากนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
scarlet macaw เป็นนกมาคอแล้วก็คือมาคอมันมีหลายชนิดมันเป็นสัตว์ของอเมริกาใต้เป็นนกแก้วที่สวยงามมากแล้วก็เป็นที่นิยมเลี้ยงมากเดี๋ยวนี้เขาเพาะเลี้ยงกันที่คุณเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีการมาจากป่าหมดแล้ว
อ๋อ หลายชื่อ ครับ ครับ
เป็นนกในเพาะในที่เลี้ยงทั้งสิ้น
เม็ดเพาะ แล้วอย่างมุมนั้นนะครับคุณอานี่
อันนี้เหรอนี่
มาเร็วครับมาเร็ว
อันนี้คือแมวเบงกอล
โอ้โห แมวเบงกอล
เป็นแมวลูกครึ่ง ระหว่างแมวบ้านกับแมวป่า
ข้างในห้องครับ
อ๋อห้องนี้สารพัดสัตว์เลย
อ่ะมาครับมา
สารพัดสัตว์เลยมา คุณจะเห็นว่านี่คือส่วนหนึ่งที่เขาบริจาคมาทั้งกลุ่มนี้เลย
โอ้ ทั้งกลุ่มนี้คือเลี้ยง
ตัวนี้โดนสุนัขกัดมาปีกหัก3ท่อน
โอ้ เอ็นดูจริง
ไม่มีการบินอีกแล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้ก็จะเชื่องมากนะครับ
เชื่องมากอะครับ
ใช่
ผมเล่นได้ไหมครับ
ผมให้คุณเล่นแต่คุณต้องระวังเสื้อคุณจะขาดเข้ามาใกล้ๆมา
อ๋อคุณอ้าวกลัวเขากัดเนาะ
ไม่กัดหรอกครับแต่คุณระวังเสื้อคุณให้ดี
เจ็บมือว่าเว้ย
ยืนแค่นี้เดี๋ยวถึงเสื้อ
อ๋อเดี๋ยวถึงเสื้อครับ
เม่นแคระแต่เม่นแคระเนี่ยพอดีออกลูกเมื่อวานนี้ อันนี้ก็จะเป็นนกฟิน
ไอ้นกนี้เห็นเยอะ
ของออสเตรเลีย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสัตว์หายากของไทยก็คือไก่จุก
อันนี้คือไก่ฟ้าเอาไก่จุกเหรอครับ
เป็นของสุราษฎร์ของแถวใต้
ของบ้านผมเองเนี่ยครับจริงเหรอ
แถวใต้นะครับแต่หายากแล้วนะครับ
โอ้ผมไม่เคยเห็นเลย
เป็นนกกระทาชนิดหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นพวกปลาของอเมริกาใต้เขาเรียกปลา
ครับ
cardinal tetra ก็มันก็ เลี้ยงง่ายแล้วก็สวย
มนุษย์มักมองว่าเดรัจฉานเป็นฝ่ายตรงข้ามแต่โดยแท้จริงแล้วเราเป็นเพื่อนกันอ๋อคำว่าเดรัจฉานแปลว่าสัตว์ที่มีร่างกายขนานกับพื้นโลกอะครับ
ถูกต้องซึ่งหมายถึงสัตว์ทั้งโลกยกเว้นเราซึ่งมีร่างกายตั้งตรง
ยกเว้นเรา อ๋อนี่คือที่มาที่ไปของคำว่าสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน
นะครับ มันเป็นภาษาอินเดีย
ครับ
แล้วเราต้องการจะแก้ไขความรู้สึกที่ว่าเดรัจฉานคือสิ่งเลวร้าย
ครับ
เราก็เลยตั้งชื่อว่าเพื่อนเดรัจฉานเพราะถ้าขาดเดรัจฉาน เราอยู่ไม่ได้สุนัขที่คุณรักมากก็เดรัจฉาน
อืม ครับ
ช้างที่คุณเลี้ยง กู้ชาติคุณมาก็เดรัจฉาน
อืม
ควายก็เดรัจฉานม้าก็เดรัจฉาน
อืม
แมวก็เดรัจฉานสัตว์ทั้งโลกมันเป็นเดรัจฉานทั้งนั้น
อืม
แล้วมันเป็นศัตรูกับคุณเมื่อไหร่ แล้วมันกลายเป็นคำหยาบได้ยังไง
ใช่ จริงอื
ใช่ไหมครับเราก็เลยตั้งชื่อสวนความรู้สึกคุณเพื่อให้คุณคิดใหม่ว่าเดรัจฉาน
ม
ไม่ใช่คำหยาบนะไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะคุณอยู่โดยปราศจากเขาคุณก็ตาย
ครับ อืม อาครับสัตว์เยอะขนาดนี้ที่คุณอาบอกว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเขามีพื้นที่อยู่ตามธรรมชาติของเขาไม่เหมือนกันคุณอาเอาความรู้พวกนี้ครับมาจากไหนอะครับ
ประสบการณ์
อืม
ทั้งการอ่านการดูสำคัญที่สุดคือสัมผัสเองเลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง
นะครับแล้วผมเข้าป่า
อืม เข้าหาด้วยเลย
เลี้ยงสัตว์ด้วยเข้าป่าด้วยเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเข้าใจได้ว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้มันอยู่อย่างนี้คุณสังเกตไหมว่าเวลาคุณดูหนังแอฟริกาสิงโตกับเหยื่อเขาอยู่ด้วยกันเลยเมื่อสิงโตไม่หิวก็ไม่มีใครหนีแต่ถ้าคุณมาเอาป่าบ้านเราเนี่ยเสือกับกวางจะไม่มีวันเจอกันเจอเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น
อืม อืม
แต่ในแอฟริกาเขาอยู่ด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจรายละเอียดพวกนี้
เข้าใจรายละเอียด ของแต่ละทวีปอะไรด้วยนะ
ครับของแต่ละตัวเลยล่ะนะครับ
ครับของแต่ละตัวเลยอืม
ใช่อย่างงูตัวเนี้ยเราเลี้ยงงูเนี่ยเขาเป็นงูที่อยู่ในป่าที่ชื้นเพราะฉะนั้นคุณต้องมีกระบอกน้ำเห็นไหมกลัวงูไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
จะเอาออกมาให้
ไม่ต้องครับ
<laughs>
โอ้โหโอ้โหแล้วใครเปิดตู้ไว้ครับตู้เบ้อเร่อเลย
เปิดไว้จะให้คุณจับไง
เปิดไว้ทำไมพักก่อนครับ
งูเป็นสัตว์ที่มีอาวุธครบตัวมากคุณจะเห็นไหมครับว่าเขาแลบลิ้นสองแฉกเวลาเขามองไม่เห็นคุณในที่มืดคุณอยู่ข้างขวาลิ้นเขาจะรู้สึกคุณข้างขวาเขาจะค่อยหันสองลิ้นไปจนกระทั่งสองลิ้นได้กลิ่นคุณเท่ากันเขาจะรู้คุณอยู่ตรงไหน
ข้างอ๋อ แล้วเขาก็จะมาหาผม
ครับจับได้เลย
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญอย่างมีความสุขได้เลยครับนะ คุณอาครับถามหน่อยสิครับอย่างพวกสัตว์ที่ทางกู้ภัยหรือว่าที่คุณอาบอกว่าตำรวจเนี่ยที่เอามาให้เราเนี่ยครับ สัตว์เป็นพวกสัตว์ป่าเนี่ยเวลาเรารักษาเขาเสร็จเนี่ยเราเอากลับคืนสู่ป่าเลยได้ไหมครับ
แล้วแต่สภาพนะ ถ้า ชนกระจกมาซึ่งช่วงนกอพยพปลายปีที่ไม่รู้จักกระจกเพราะบินข้ามจากประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็ชนกระจกพวกนี้ก็จะรักษา และปล่อยได้เลย
อ๋อปล่อยได้
ถ้าเป็นสัตว์คุ้มครองตามกฎหมายแล้วเรารักษาในระดับหนึ่งแล้วก็มอบให้กรมอุทยานเข้าไป
ครับ
บางส่วนที่พิการมาถูกยิงมารถชนมาก็พยายามรักษา
อืม
แล้วถ้าไม่ผิดกฎหมายกฎหมายไม่ห้ามก็เลี้ยงไป
ก็เลี้ยงไปอ่ะแล้วถ้าอย่างผมแบบซื้อสัตว์ป่ามาเลี้ยงเนี่ยครับแล้ววันหนึ่งผมไม่ชอบแล้วผม
คุณซื้อสัตว์ป่ามาเลี้ยงไม่ได้คุณต้องมีใบอนุญาต
ต้องมีใบอนุญาต
ครับแล้วถ้าคุณมีแล้ว
อ่ะผมไป ครับ
คุณไม่เอาคุณก็มอบให้กรมอุทยานก็ได้
อ๋อผมไม่สามารถไปปล่อยเองตามธรรมชาติได้เลยครับ
ไม่ควรทำอย่างยิ่งถ้ามันเกิดในป่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันเกิดในกรงแล้วปล่อยป่าโอกาสรอดมันเหมือนเอาเขาไปฆ่าเนาะ
เพราะเขาคุ้นเคยกับคนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เขาได้กลิ่นอาหารที่คนทำ
อืม
ได้ยินเสียงคนเขาก็ต้องเข้าหาเพราะเขาเกิด
อ๋อ ความคุ้นเคยของเขา
เติบโตมากับคนปล่อยผิดที่บ้างไม่เหมาะสม กับแหล่งที่อยู่อาศัยเขาบ้างเป็นสัตว์ต่างถิ่นบ้าง
อืม ครับ
เป็นสัตว์ที่ไม่มีความสามารถในการที่เอาตัวรอดในป่าได้บ้าง
แล้วอย่างที่เนี่ยครับตอนนี้มีสัตว์ตัวไหนที่พร้อมที่จะปล่อยป่าหรือคืนสู่ธรรมชาติไหมครับ
มีไปเก็บไข่เต่ามาจาก
อ๋อ
ที่สนามกีฬารามอินทราเนี่ย
ครับ
เขาไปเจอพอดีเขาก็ไปเอาไข่นั้นมาให้เราเราก็มาฟัก9ตัวออกมาเป็นตัวแล้ว
อืม ตอนนี้เขาเป็นตัวแล้วครับ
ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเตรียมที่จะเอาไปคืนสู่ธรรมชาติต้องเป็นบึงขนาดใหญ่ที่ไม่ลึก
อ๋อ
นัก
คุณอาพาไปดูน้องๆหน่อยได้ไหมครับ
นะครับ อ๋อได้เชิญครับเชิญ
เชิญครับไป
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
นี่คือน้องเต่าที่คุณอาพูดเมื่อสักครู่
อ๋อใช่นี่เริ่มโตขึ้นแล้ว
อืม
กินอาหารเก่งแล้วเดี๋ยวต้องไปหาบึงปล่อยตัวนี้โตขนาดนี้ปล่อยสบายตัวนี้ก็ปล่อยได้แล้ว เพราะเต่าเป็นสัตว์ที่พ่อแม่ไม่เลี้ยงเกิดมาก็เลี้ยงตัวเอง
ครับ การที่เรามาช่วยเขาฟักอย่างเงี้ยเป็นการช่วยอนุรักษ์เขาด้วยอีกทางใช่ไหมครับ
คือมันก็มีสองทาง
อืม
เต่าพวกนี้มันไม่มีจำนวนน้อยไม่ต้องห่วง
ครับ
คือเราจะอนุรักษ์เขาหรือไม่อนุรักษ์เขาก็ได้แต่ว่านี่คือการแสดงความเมตตาต่อสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน
ด้วยกันที่อยู่กับเรา
ของด้วยกันแล้วก็ต้อง มีโอกาสต้องช่วยได้ต้องช่วย
ครับ
นะครับ
คุณอาครับเท่าที่เดินมาเนี่ยครับมีสัตว์จำนวนหนึ่งแหละที่ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับที่เนี่ยเปิดให้เข้าชมฟรีด้วยเรามีการบริหารจัดการยังไงครับเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าน้องๆก็ต้องกินอาหาร
ครับ เราเลี้ยงอยู่แล้วเรามีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแต่ว่าค่าใช้จ่ายของสวนสัตว์เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของส่วนเงินส่วนตัวของผมและของครอบครัวคือลูกๆช่วยได้การจุนเจือจากลูกๆแล้วก็มีเงิน บางส่วนนะครับซึ่งเป็นส่วนน้อยก็มาจากการบริจาค
ครับคุณอาครับอย่างวันนี้ที่ผมมาเนี่ยผมได้ความรู้เยอะเลยนะครับอย่างสัตว์ต่างๆที่แบบผมไม่เคยเห็นหรือผมไม่เคยรู้ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงเนี่ยผมก็ได้รู้ แบบนี้ครับมีคนที่เขารักสัตว์เขาเคยมาขอความรู้จากที่นี่บ้างไหมครับ
อ๋อมีเยอะเลยครับ
ครับ
ที่นี่มันจะเป็นที่พบปะของคนรักสัตว์ส่วนหนึ่ง แล้วก็คนที่อยากเลี้ยงสัตว์มาถามเราเราก็จะพยายามให้คำแนะนำว่าอันนี้อย่าทำต้องพร้อมอย่างนี้ตัวนี้ไม่ได้ใบอนุญาตไม่มีไม่ได้ตัวนี้มีปัญหายังไงก็ช่วยกันไปแล้วเราก็แนะนำว่าถ้าคุณอยากเลี้ยงคุณต้องไปหาข้อความรู้จากไหนได้บ้าง
อืม ครับ อืม ครับ เคยมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้เราท้อบ้างไหมครับ
เรื่องท้อเนี่ยมันจะมีแค่ว่าบางทีกฎระเบียบกฎหมายกฎระเบียบมัน หยุมหยิมมากไม่ส่งเสริมให้เรามีอิสระในการทำงานมีจินตนาการที่ทำงานคือ มันบังคับเยอะไป
บังคับเยอะไปมีใครเข้าใจผิดอะไรบ้างไหมครับ
มีครับมีคนที่เขาไม่ชอบสวนสัตว์อยู่แล้ว
อืม อืม
ชีวิตเขาไม่ต้องการสวนสัตว์เขาก็บอกว่าสวนสัตว์คือที่กักขังทรมานสัตว์คำว่าอิสรภาพเนี่ย มันมีความหมายที่แตกต่างกันมากดูแลสวัสดิภาพและคุณภาพชีวิตเขาดีเราไม่ห่วงเรื่องอิสรภาพเท่าไหร่แต่ถ้าคุณรักษาสัตว์ในป่าให้ดีอย่าให้ใครไปล่าอย่าให้สัตว์ป่าสูญพันธุ์อันนั้นคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดการอนุรักษ์มันมีสองทาง
ครับ
อนุรักษ์ในถิ่นกำเนิดก็คือดูแลในป่าให้ดี
อืม
อนุรักษ์นอกถิ่นกำเนิดก็คือดูแลนอกป่าให้ดีแล้วถ้ามันหมดป่าก็เอาไปคืนสู่ป่าได้
ครับ
มันต้องทำทั้งสองอย่าง
ตั้งแต่คุณอาเริ่มต้นเป็นอาสาสมัครกับการทำงานตรงนี้ครับเกือบ40กว่าปีแล้วคุณอามีโครงการไหนบ้างที่ผลักดันตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างแล้วครับ
40 มีหลายๆอันแต่ว่าอันที่ชัดเจนนะ
ครับ
เราเริ่มต้นมาตั้งแต่40กว่าปี
ครับ
กับเรื่องของการที่เราเห็นว่าการ ขายสัตว์ทั้งนกทั้งปลาทั้งสัตว์อื่นๆในตามวัดน่ะโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากเพราะว่าอย่างนกกระจาบนกกระติดนกพวกนี้ในธรรมชาติมันหายไปเลยมันถูกจับเยอะมากแล้วก็ระหว่างจับเนี่ยมันตายเยอะมากคุณเอานกมาจากป่า ที่อ่อนแอมาแล้วเหนื่อยมามาก
อ่า ครับ
คุณเอามาปล่อยตรงนั้น เขาจะกินอะไร
เออจริง
สองเขาบินชนกระจกสามเมื่อเขาไม่มีแรงก็เดินไปเดินมาแมวแถวนั้นไม่ต้องหากินเลย
โอ้นี่คือเข้าใจผิดหมดเลยว่าการปล่อยเป็นการอนุรักษ์ทำให้คืนสู่ผิดหมดเลย
มันจะออกจากกรุงเทพยังไงมันบินชนกระจกมันจะตกมาไหม
ครับ
แล้วมันจะตายไหม
อืม
แล้วมันจะไปกินน้ำที่ไหนคุณเอาปลาไหลซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่กับโคลน
ครับ
ไปปล่อยในแม่น้ำเจ้าพระยาลึกๆมันจะอยู่ยังไงสารพัดปัญหาที่เราต่อต้านมา 40 กว่าปี ตอนนี้มันได้ผลแล้วถามว่าดีไหมตอนนี้ดีขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับกรมศาสนาเขาก็พยายามห้ามพยายามกันสัตว์ป่าที่ขายในวัดก็ไม่มีแล้ว
ครับคุณอาอยากบอกอะไรกับคนที่เขาคิดจะเลี้ยงสัตว์หรือบางทีเห็นเป็นแฟชั่นก็อยากจะมาเลี้ยง
ต้องคิดถึงสัตว์ตัวนั้นก่อนศึกษาก่อนว่ามันเป็นใคร
ครับ
อยู่ยังไงน้ำหนักเท่าไหร่ตัวใหญ่ไหมเสียงดังไหมเหม็นไหมจะเลี้ยงไหม
ครับ
อาหารแพงไหมหาซื้อที่ไหนเพราะฉะนั้นก่อนเลี้ยงสัตว์ศึกษาให้ดีอย่างนี้ที่อยากจะเตือนก็คือว่าคนไปดูหนังดูทีวี จะเห็นสัตว์บางตัวมันฉลาดมาก มันน่ารักมาก ลูกๆบอกพ่อพ่อพ่อพรุ่งนี้ไปหาซื้อมาเลี้ยงต้องเอาอย่างเงี้ย
อยากเลี้ยงแบบนี้เลย ครับ
หนังหนึ่งเรื่องเขาจะจ้างบริษัทที่เอาสัตว์ชนิดเดียวกันมาสีเดียวกันมาหน้าตาเหมือนกัน 30-40 ตัวมาเลี้ยงแล้วฝึกให้แสดงตัวละ1 นาที2 นาทีรวมกันเอาออกมาเป็นหนังหนึ่งเรื่องพอคุณไปซื้อมา1คุณฝึกสัตว์ไม่เป็น2ฝึกยังไงมันก็ไม่เก่งอย่างในหนังคุณจะบอกว่าสัตว์โง่คุณรังเกียจมันคุณเบื่อมันคุณก็เอาไปทิ้งอย่าหลงทีวีอย่าหลงหนังว่าสัตว์แสนรู้มันแสนรู้จริงเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
จะเลี้ยงอะไรเลี้ยงเพราะคุณรักเขาเถอะอย่าเลี้ยงเพราะคุณหลงว่าเขาเก่ง หรือเขาฉลาดแล้วคุณจะอวดเพื่อนอย่าทำ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์หรือสิ่งแวดล้อมนะครับก็ล้วนแล้วแต่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ให้เขาเนี่ยได้อยู่กับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ และนี่แหละครับคือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
ทุกผู้คน จะ
เลี้ยงสัตว์ศึกษาให้ดีต้องคิดถึงสัตว์ตัวนั้นก่อนศึกษาก่อนว่ามันเป็นใคร
ครับ
อยู่ยังไงน้ำหนักเท่าไหร่ตัวใหญ่ไหมเสียงดังไหมเหม็นไหมเพราะฉะนั้น จะเลี้ยงอะไรเลี้ยงเพราะคุณรักเขาเถอะอย่าเลี้ยงเพราะคุณหลงว่าเขาเก่ง หรือเขาฉลาดแล้วคุณจะอวดเพื่อนอย่าทำ
จะอดทน